สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกับน้องฟ้ามาริโอ้มอเตอร์นะคะ วันนี้น้องฟ้าก็มีรถนะคะ ปีใหม่สภาพสวยสีถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะรถคันนี้ก็คือ Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะ body ของรถคันนี้นะคะ สีของรถคันนี้นะคะ ว่าสวยถูกใจลูกค้ากันหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย ก็มาดูนะคะรถ คันนี้นะคะ สีของน้องกันเลยนะคะ สีของเขาก็คือสีเทากันนะคะ ลูกค้านะก็คือเป็นสีเดิมนะคะ แล้วก็สีทั้งคันเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็จะบอกว่าสีเทากันคันนี้นะคะ ลูกค้านะน้อยมากนะที่น้องฟ้าจะเห็นตามท้องตลาดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะมาอยู่กับน้องแล้วนะ สีเทากันคันนี้นะคะ มาอยู่กับทางมาริโอ้มอเตอร์แล้วนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็นะคะกระจังหน้านะคะ มาในโฉมของ All New แล้วนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็นะคะด้านหน้าของ ตัวนี้ก็คือกระจังหน้าก็จะเป็นสีเทามิเลเนียนนะคะ ลูกค้านะตัวนี้เนาะโลโก้โครเมียมเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะโลโก้อีซูซุนะคะ แล้วก็หน้าไฟนะคะก็เป็นนะคะ multi reflector นะคะ ลูกค้านะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วอย่างเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าขาอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปชมด้านข้างแล้วก็ด้านหลังกันเลยนะคะ ลูกค้าขา อ่ะ ล้อของเขานะคะน้องฟ้าเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วอย่างเรียบร้อยนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะขอบ 18 นะคะ ลูกค้านะเป็นปี 2021 นะคะ ลูกค้านะตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวมาตรงข้างแก้มนะคะ ตัวนี้เป็นตัว S เนาะก็คือมาตรงข้างแก้มนะคะ แล้วก็นะกระจกมองข้างของเรานะคะน้องฟ้าเห็นแบบรูปแบบของเขาก็จะมีนะคะ aerodynamic มาให้นะคะ เพื่อลดนะคะการเคลื่อนไหวหรือว่าขับขี่แรงๆนะคะ ก็จะลดเสียงนะคะ เสียงรบกวนเนาะลูกค้าเนาะแล้วก็นะคะ กระจกเป็นนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดมาให้นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็นะคะด้านข้างนะคะ มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถหรือว่าเป็น โครเมียมอย่างนั้นเองนะคะ ลูกค้าขาอ่ะแล้วก็จะบอกว่านะคะตัว cab นะกระจกด้านหลังนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดออกได้ด้วยนะ รับลมได้ด้วยนะคะ ด้านหลังเนาะลูกค้าขาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้กันนะคะ โอเค เรามาดูด้านหลังของรถคันนี้กันนะคะ ลูกค้านะตัวนี้นะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยจัดทรงมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ smooth ไปกับตัวรถนะทำยื่นออกมานิดหน่อยนะคะขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็นะคะที่เปิดฝาท้ายนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ เหมือนกับมือจับเลยนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่มุมโน้นนะคะลูกค้านะ แล้วก็นะคะตัวนี้นะคะแม็กไลเนอร์ยังแน่น ๆ ใช้ได้นะคะ แน่นๆใช้ได้ระยะยาวเลยตะขอเกี่ยวนะคะ 6 จุดยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของตัวรถกันเลย เราเข้ามาด้านในของตัวรถกันแล้วนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวน้องฟ้าขอสตาร์ทรถก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเราเข้ามานะคะ ตัวนี้ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ด้านในของเขาก็คุมโทนนะคะ ไปด้วยสีดำหมดเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ดูแบบดุนะคะ ลูกค้านะเพราะด้านนอกเป็นสีเทาเนาะด้านในก็เป็นสีดำนะคะ ดูดุดูเท่มากขึ้นนะคะ ลูกค้านะเรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้านะพวงมาลัย power สีดำนะคะ แล้วก็นะคะเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นนะคะดิจิตอลผสมอนาล็อกนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะ แล้วก็บอกเลยว่าเลขไมล์เขาคือน้อยมากนะคะ เพียงแค่ 7,000 เองนะคันนี้นะปี 2021 แต่เลขไมล์เพียงแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็มาดูนะคะ ตัวนี้เราก็มาดูเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะก็เล่นได้นะคะ ลูกเล่นของเขานะ FM AM MP3 AUX USB นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้แล้วก็คอนโซลนะคะคอนโซลด้านข้างนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะ เหมือนกันแต่เป็น 2 ชั้นนะ ตัวรถคันนี้จะเป็น 2 ชั้น ข้างบนตัวนี้จะใช้ได้เล็กน้อยนะคะ ลูกค้านะ เกียร์นะคะ เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หรือว่าเกียร์ manual อย่างนั้นเองนะคะ ลูกค้านะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับ manual เหมือนกันนะคะ หมุนได้ตามอัตโนมัตินะคะของอัตโนมัติของที่เราชอบนะคะ ลูกค้านะก็จะมีนะคะสูงสุดไม่มีโซนร้อนนะคะ มีโซนเย็นอย่างเดียวเลยนะคะแอร์ด้านหน้ามี4ตัวนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มาดูตรงเบาะนะคะ ลูกค้านะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ดูแบบเบาะเหมือนเบาะรถแข่งเลยนะเบาะผ้านะคะ เวลาไปจอดที่แดดนะคะ ลูกค้านะเข้ามานั่งก็คือเย็นสบายเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าขามาดูคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้นะเบรกมือใช้งานได้ปกตินะคะ มีที่ใส่นะคะแก้วน้ำให้2จุดเลยนะคะ มีที่วางแขนให้นะคะ ลูกค้านะที่วางแขน แล้วก็มีนะคะที่เก็บของให้ตรงที่วางแขนให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มีนะคะตัวนี้ มีไฟนะคะ ลูกค้าค่ะไฟมีมาให้1จุดนะคะ ตรงผนังของตัวรถผนังตัวรถนี่ก็จะเป็นแบบกำมะหยี่นะคะ ลูกค้านะขาวใสสะอาดเลยนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งรอยเจิมหรือว่ารอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็นะคะลูกค้าคะเราก็มาดูนะคะ มาพูดถึงเรื่องของกระจกเนาะกระจกของเขาก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะออโต้1บานนะคะลูกค้านะก็คือฝั่งคนขับอย่างนั่นเองนะคะ กระจกออโต้เนาะเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันนะคะว่านะคะสะอาดหรือเปล่านะคะ ด้านในเขาเป็นยังไงนะคะ ไปดูแบตไปดูเครื่องน้ำมันใส่ของเหลวกันนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหน้ากันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ โอ้โหลูกค้าขาเรามาเปิดดูนะคะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าเดิมเดิมทุกจุดแล้วน้องก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวตรงไหนเลยนะคะ เพราะว่าทุกจุดเลยนะคะ สมมุติลูกค้านะคะ ลองคิดดูว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้านะวิ่งมาแค่ 7,000 กิโล ยังไม่ถึงการรับประกันของมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะ แล้วก็ฟังเสียงนะคะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย ทุกจุดนี่แบบเดิมๆทุกจุดยังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างเลยนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวพอพูดอย่างนี้เราไปย้ำถึงเรื่องการรับประกัน แล้วก็ของราคาของตัวรถคันนี้กันดีกว่านะคะ ลูกค้านะ รถคันนี้นะคะก็คือรถ Isuzu D-Max นะคะ 1.9S นะคะเป็นปี 2021 นะคะ ลูกค้านะเป็นเครื่องดีเซล ราคาอยู่ที่ 529,900 บาทนะคะ ลูกค้านะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาท ผ่อนสูงสุดไปเลย 84 งวดเลยนะคะ ยังไม่พอทางเรายังให้รับประกันนะคะ สูงสุด 10 ปี 100,000 กิโลด้วยนะคะ ดูแลให้ลูกค้าทั้งคันนะคะ ลูกค้านะซ่อมบำรุงตามมาตรฐานศูนย์เลยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจรถคันนี้อยากได้รถคันนี้นะคะ ลูกค้านะก็ฝากนะคะนี่ช่องทางการติดต่อการติดตามของเราจะอยู่มุมนี้เลยนะคะ ลูกค้านะสามารถนะคะสอบถามได้ทุกช่องทางการติดต่อการติดตามเลย แล้ววันนี้นะคะน้องฟ้านะคะ ก็ขอตัวลาพี่ๆไปแล้วนะคะ ก็ฝากนะติดตามน้องฟ้าด้วยนะช่วงคลิปหน้านะคะ หรือว่าคลิปต่อไปนะคะวันนี้นะคะ ใครนะถ้าคิดจะออกรถนะให้คิดถึงมาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่ 1 วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย